มื้อนี้อาจารย์ไบรอันลาวก็สิหดปุ๋ยต้นกล้วยพี่น้อง เทปุ๋ยลงไป คุมาตักบัว หิ้วไปแว่ไปแว่ไปแว่ไป สาดลง สาดลง ปุ๋ยนี่ก็สิบำรุงแม่ เฮ็ดให้แม่นี่ออกหน่อหลาย ออกลูกหลาย ต้นก็นิดเดียว ออกลูกหลายบักคัก พุ้นน่ะ บักหลายหน่อ มีวัชพืชก็ดึงออก ใต้ใบก็ตรวจสอบว่ามีหนอนบ่ ถ้ามีหนอนก็เอาไปคั่วกิน ดูแลต้นกล้วยให้ดี และต้นกล้วยก็สิดูแลเฮาดี ว่าซั่น ลาวว่าเด้นี่